สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR เจ็ดเก้านะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวนี้เราจะมาดูของใส่ที่เปลี่ยนไปของแอดกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่ status พื้นฐานก่อนครับอ่า status พื้นฐานเนี่ย ตอนเนี้ยอ่าเราดูที่ Attack นะครับมันเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะ อ่า Attack Rate เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ Critical Rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบทับหกสิบ ครับแล้วก็ Critical Damage เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า เนาะ Sword M เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ อ่า X เนี่ยมี สามร้อยเนี่ยมี สามร้อยยี่สิบสาม แล้วก็เจาะเกราะมี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมอันนี้คือ status โจมตีนะ เราไปดูกันที่ status ป้องกันนะครับ status ป้องกันเนี่ย อ่า Defense นะ Defense สามพันสองร้อย Defense Rate ห้าพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ Damage Reduction นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบ เนาะแล้วก็ Resist Crit Rate มีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ อ่าการ stun นะครับ สิบแปด การล้มนะครับ ยี่สิบแปด แล้วก็การกระเด็น สิบห้า นะ อันนี้ไว้ใช้กับบอสนะครับเวลาเราเจอบอสดันหลังๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับตัวชนอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า status พิเศษนะครับหรือค่าดูดเลือดเนาะค่าดูดเลือดเนี่ยมีอ่า ดูดเลือดต้นครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อ่าส่วนขยายเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับส่วน mana เนี่ยแอดห้อยไว้หนึ่งพอนะครับแล้วก็ มีส่วนขยายดูด mana เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มี เอช พี Boost นะครับเวลา อ่าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการปั๊มเลือดดูดเลือดเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคทีนี้ นะเรามาดูของใส่กันนะครับผมตอนนี้คือของใส่ณปัจจุบันของแอดนะ นี่คือของใส่ณปัจจุบันของแอด หัวเนี่ยตีแตกนะครับ ปกติจะเห็นมันประมาณบวกเจ็ดใช่ไหมบวกเจ็ดขึ้นไปอันนี้ ตีแตกยับเลยนะครับแบบ กาจะตีมันแบบ อ่ามันดูเป็นอันเดียวอ่ะที่มันแบบ มันดูน้อยอ่ะเออก็เลยกะจะตีมันเพิ่มขึ้นนะครับ จาก จากอยากได้เพิ่มใช่ไหมมันลดลง ลดลงเยอะด้วยนะก็เหลือบวกสี่นะก็เลยใส่มาให้ดูอย่างนี้ก่อนเป็นบวกสี่ นะตอนนี้คือมี มีแผนจะเปลี่ยนแต่ว่ายัง งบมันยังไม่ถึงก็เลยต้องเก็บไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็นะเป็นหัวเดิมนะครับก็เป็นครับ เอ็ม เจ็ด แล้วก็ออฟเป็น crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเสื้อนะครับเสื้อเนี่ยเปลี่ยนนะครับถือเป็น master นะครับถือเป็น master ซิกเบตันบวกสิบเจ็ด นะครับ อ่า ดี วาย หก นะ ดี วาย หก นะครับแล้วก็ออฟเป็นเลือด นะ อ่าจะตีขึ้นบวกเจ็ดอะไรแต่ว่ามันตี มันจะตีไม่ติดนะครับประเด็นคือมันจะตีไม่ติดก็เลยได้เป็น ดี วาย หก มาจากที่ อ่ามือ นะครับ มือเป็น Craftsman แชร์การ์ดครับ มือเป็น Craftsman แชร์การ์ดบวกสิบเจ็ดนะ อ่า อันนี้นะครับ อ่า craft เป็น amp นะครับเจ็ดแล้วก็ off เนี่ย off attack สามรูเลยครับ off attack สามรูแล้วก็ ดี วาย เจ็ดนะ ดี วาย แขนเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่ามันได้ attack มาด้วยนะครับ ใครที่อยากจะได้ attack เนี่ยแล้วไม่อยากจะทำอาวุธก็แนะนำว่าทำที่ อ่าทำ ดี วาย ในพวก มือนะครับ มัน มันจะได้ attack มันด้วยนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า อ่า ถ้าของไม่เยอะเนี่ย หรือว่ายังไม่ได้ถือของบวกสิบห้าเนี่ยมาทำ ดี วาย ไม่ได้นะครับผม นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันสำหรับคนที่แบบ อ่า ไม่รู้จะดัน status ตรงไหนแล้วนะครับ ก็ถึงจะมาดันตรงนี้นะครับผมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงเนาะ ดี วาย บวกขั้นหนึ่งเนี่ย อ่ะรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้า Craftsman Mithril นะครับ บวกสิบแปด นะ บูทหนึ่งนะครับ บูทหนึ่ง อ่า ดี วาย สองยังไม่ได้ตีเพิ่มนะครับ แล้วก็ off เป็นเลือดสองรูนะครับผม อ่า แล้วก็เซตประดับเหมือนเดิมครับคินเลียนนะไทยแลนด์ อ่า Ring of Fighter สิบ แล้วก็ Ring of Luck สอง นะครับ อ่า อันนี้หูแวมเจ็ด นะครับ อันนี้หูแวมเก้า Chaos Upgrade เจ็ดครับผม แล้วก็ คาเดเลียนเก้านะครับ เหมือนเดิม กำไลท็อปดันส้มนะครับ crit damage ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็กำไล fighter นะครับบวกเจ็ด นะกำไล fighter บวกเจ็ดแล้วก็ อ่าสร้อยดันงูนะครับสร้อยดันงูชมพูนะครับ crit damage สิบสองเปอร์ นะ อ่า charm member บวกสามครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่าเอฟเฟกเตอร์เน่านะครับอันหนึ่ง แล้วก็ อ่าขนทองบวกแปดนะครับขนดำบวกสิบ คูมิทิลนะ อ่าเข็มขัด fighter นะครับบวกแปดแล้วก็ talisman บวกเจ็ดนะ อ่ามอเตอร์ไซค์ blue นะครับ crit damage สิบ amp สิบ แล้วก็ extreme หนึ่ง นะ extreme มัน extreme ได้คันเดียวก็เลยกดไปเลยนะครับ ก็เลย ได้มาทำต่อเป็น extreme หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ดาบก็ยังเป็นเดิมครับเป็น Craftsman เน่านะ mithril บวกสิบเจ็ดนะครับ craft เป็น crit damage สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ off เป็น crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมกันเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ดี วาย หนึ่งนะ extreme ยังไม่ได้ทำนะครับผม อ่าอีกอันหนึงนะครับเป็น Craftsman ซิกเปตันนะครับบวกสิบแปด นะ อ่า craft เป็น crit damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ off เป็น crit damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เจาะหนึ่งรูนะครับ off เป็น สอด amp เก้า นะ ดี วาย สี่นะครับอ่ายังไม่ได้ทำเพิ่มนะเดี๋ยวอ่ากะว่าทำหัวก่อนนะครับกะว่าทำหัวก่อนแล้วค่อยกลับมาลง ดี วาย อ่าเจ็ดให้ครบทุกอันนะครับประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนครับเพราะว่า ว่าจะเปลี่ยนไปถือดาบเล่มอื่นนะ ว่าจะว่าว่าจะเปลี่ยนไปถือดาบเล่มอื่นแต่บวกสิบห้าขึ้นไปเหมือนเดิม นะครับถึงจะเริ่มทำ ดี วาย นะ อ่าแล้วทีนี้นะครับเรามาดู costume นะครับ costume อ่า เป็นเลือดหนึ่งร้อยนะครับ Attack สี่สิบ ไอ้นี้อ่ามันเป็นของเช่านะครับยังไม่ได้ทำอะไร อ่าแล้วก็ costume ปีกนะครับเป็นเลือดสี่ร้อยแล้วก็ craft เป็นเลือดด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะ craft เป็นเลือดด้วย คือเน้นเลือดเลยเนี่ยเลือดหมื่นกว่าครับแล้วนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยแอดใส่ อ่าแผ่นซื้อยี่สิบ gem กับอ่าแผ่นซื้อสามสิบ gem นะครับ อันนี้เอาไว้ฟาร์มเร่ง damage นะครับผม อ่าของใส่ในตัวมีเท่านี้นะครับ เราไปดู rune นะ rune นะครับแน่นอนว่า rune พื้นฐานนะครับ rune ดูดเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนะ rune max critical rate นะ สามเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนะครับ อ่า rune strength สิบนะครับ rune attack สามสิบ rune sword amp สี่ rune defense rate สามร้อยนะครับแล้วก็ rune damage reduce นะครับห้าสิบ rune attack rate สามร้อยนะครับกันล้มสิบนะ dex สิบ mana สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ อ่า int สิบ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ การ stun นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดสองร้อยห้าสิบแล้วก็ rune แม่นอีกสองร้อยนะครับ ตอนนี้ rune จะทำแค่นี้อยู่ นะครับยังไม่ได้เจาะเพิ่มเลยนะ ตอนนี้ คือถ้า ถ้าถามว่าไอ้เท่านี้เนี่ยจะเรียนอะไรต่อมันจะต้องไปเรียนพวกการเจาะเกราะนะครับผมพวกเพเน พวกอ่าอีนอเพเนอะไรพวกนั้นนะครับก็เลยว่าทำของใส่ในตัวก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาทำ rune นะครับ rune ใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ rune ใหญ่ก็เป็น rune ที่ไว้สำหรับ Battle Monster นะครับทั้งสามอันเลย Attack หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยอ่า Sword and สิบแล้วก็ลด Defense ลงหนึ่งร้อยเนี่ย เป็น Battle Monster ทั้งหมดนะครับก็ยังไม่ได้ทำเพิ่มเหมือนกันนะเหตุผลเดียวกันกับ rune เล็กเลยว่าทำไมถึงยังไม่ทำเพิ่มนะครับ ต่อไป Overlord นะครับ Overlord เนี่ย เดือนนี้ไม่ได้เวลเลยนะครับต้องบอกว่าไม่ได้เวล Overlord เลยเอาแต่หาเงินนะครับก็เลยขึ้นมาหนึ่งเลเวลเท่านั้นนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับได้ crit damage มาแค่ขั้นสองนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงลงเป็นแปดตรงนี้ได้ Attack มาสิบ กับเก้า นะก็เป็นสิบเก้านะครับ อย่างอื่นยังไม่ได้ทำ อ่า Merit อ่าช่วงนี้ สารภาพตามตรงว่าไม่ค่อยได้ลง war นะครับมันก็เลยได้แค่นี้ อ่ามันก็เลยได้แค่นี้นะครับมันยัง มันยังหยุดอยู่ตรงนี้มันก็เลยยังใช้ได้แค่ใน war นะครับมันยังเอาออกมาใช้ในแผนที่ไม่ได้นะ เดี๋ยวพอเอาเอาออกมาใช้ในพวกแผนที่ได้เนี่ยรับรองเลยว่าตัวเนี่ยมันจะแบบแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันได้แค่นี้มันก็เลยไม่ส่งผลถึง status ตรงนี้นะครับ สัตว์เลี้ยง นะสัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้เลเวลสิบแปดแล้ว อ่าก็ status นะครับ rune แรกเนี่ยมันเป็น max cri นะครับแล้วก็ defense rate นะครับการเจาะขานะครับอ่าอันนี้ไว้ re gauge นะครับจริงๆมันเน่าแหละเออ rune เนี่ยสุ่มอ่า rune เนี่ยสุ่มมาเน่า แล้วก็อันนี้การ stun นะครับดีไปสอดแอม ดีการล้ม อ่านี่ดูด mana นะครับไอ้นี้เป็นดูด mana ตัวต้นนะ แล้วก็อันนี้ก็การ stun นะครับอันนี้เป็นส่วนขยายดูดเลือด อ่าเลเวลสิบเนี่ย สิบเลเวลแรกเนี่ยที่แอดมองว่าเน่าอ่ะมันคือสามรูนี้ เนี่ย สามรูนี้เลย รูอื่นโอเคหมดสามรูนี้มองว่าเน่า นะครับ อ่าแล้วก็ เลเวล ยี่สิบ นะ ช่วงเลเวลสิบเอ็ดจนถึงยี่สิบเนี่ยตอนนี้ได้มาแปดเลเวลนะครับซึ่งอันนี้สวยมากต้องบอกว่าสวยสำหรับแอดนะคือสำหรับคนอื่นอาจจะไม่สวยแต่แอดสวยนะครับ สวยมากอันนี้แอดมองว่าสวยจริงอ่า เจาะกรอสิบเอ็ด นะครับ defense rate หกสิบนะ strength สิบ อ่ากัน critical damage ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ critical damage สี่ สอดแอมสองกันล้มสองแล้วก็เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าถามว่าอันไหนที่แอดมองว่าเน่ามีอันนี้อันเดียว นะครับ คือถ้าเปลี่ยนเป็นจากคือถ้าเปลี่ยนจากการ critical damage เป็นการไอ การ crit rate แทนอ่ะ เอ้ยโอเคเลยนะครับ นะโอเคเลยแต่ว่าออกมามันก็ไม่แย่นะออกมามันก็ไม่แย่นะครับมันก็ยังพอจะได้ใช้อยู่บ้างนะครับแต่ว่า ตีไม่ติดคริเลย ดูดีกว่านะ โอเคครับก็นะ ของใส่ทั้งตัวนะครับมีเท่านี้เลยนะครับส่วน อ่าสมุดคอลเลกชันเนี่ย มันยังทำไม่เสร็จ นะก็เลย มันมีแหละ status ในเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ย เนี่ยที่มันล้นๆออกอ่าออกมาเนี่ยมันมาจากสมุดนะครับบางอย่างที่อยู่ใน status พวกนี้ก็มาจากสมุดนะ อ่าอย่างพวกเพเนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าจะให้แบบไล่อ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่ามันอยู่ในหลายหน้านะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทำเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันก่อนดีกว่านะครับเสร็จเป็นอันไหนที่มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราค่อยเอามาให้ดูดีกว่านะครับ โอเคครับก็ นะอัปเดตของใส่เดือน ธันวานะครับมีเท่านี้เลยนะครับซึ่งค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะจาก ตัวเก่าเลยเดี๋ยวถ้าถามว่า ทำไมถึงเลือกใส่ของ G ต่ำลงด้วยความที่มันบวกสูงขึ้นครับ มันบวกสูงขึ้นแล้วพลังป้องกันโดยรวมเนี่ยมันมากกว่าของที่ถือตอนแรกนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับเนี่ย สิบเจ็ด กับเจ็ดนะครับ ยังห่างกันถึงสามสิบสี่นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดใส่ไปยังไง status แอดก็เพิ่มถูกไหมเพราะนั่นคือแอดก็เลยเลือกเลือกเลือกที่จะใส่ นะครับเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะ อ่าเพราะนั้นก็เลยเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับเนี่ย ห่างกันเกือบห้าสิบหน่วย ถือว่าใช้ได้ตอนแรกมันบวกเจ็ดด้วยนะอันนี้เนี่ยแต่ว่าเผอิญว่า ตีของไงแล้วไปล่อแต้มมานะครับแล้วไม่รู้จะเอาไปลงกับอะไร นะเพราะขี้เกียจตีแล้วหัวเหลือบวกสี่นะก็เลยตีอันนี้ดันติดขึ้นมานะครับก็เลยกลายเป็นบวกแปด อ่าเป็นอย่างที่เห็น นะครับโอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรละบ๊ายบายแล้วครับทุกคน